กิน
กินอะไรอ่ะ
อืม
อุ๋งอุ๋งอ่ะโอ้
นี่น่าจะ
มันเป็นไงบ้าง
น่ารักมากนุ่มๆ
เหรอแล้วเจ้ล่ะเจ้
นุ่มๆดีอ่ะ
อะไรคะ มันคืออะไรบอกมาสิ
ลืมกดถ่าย
หืม
ลืมกดถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไหนอุ๋งอุ๋งแล้วมันกินยังไงกัดใส่ปากเลย
มันนิ่มๆอ่ะ
นิ่มๆเหมือนมันอร่อยไหมโอ้เจ้ไม่สนใจใครกินแล้ว
อืม
ข้างในเป็นอะไร
มีไส้
ฮะ
มีไส้
ไหนไส้อะไร
ไส้
ช็อกโกแลตเหรอเห็นป่ะเห็นเป็นสีขาวสีอะไรอย่างเงี้ย
ไส้สีขาว
ไม่ที่เห็นเป็นตัว
แม่สีเทา
อุ๋งอุ๋งมันเป็นรสช็อกโกแลตหรือรสอะไร
อร่อยมาก
เหรอ
ไม่รู้แต่อร่อย
อร่อยนะ
ไม่รู้แต่อร่อย
<laughs> อร่อยมากหายใจพัวเหรอเธอฮะ
ยัง
ยังทั้งปี อ้ากัดหัวอุ๋งอุ๋งเลย อุ๋งอุ๋งตาย
หนู อุ่นตายตั้งนาน
ตายแล้วนะ <laughs> อันนี้เด็กนี่ทำอะไรแล้วคะเนี่ย
โมจิพี
โมจิพีชไหนดูสิ
เหมือนคอนติกียักษ์อะมีไก่เขา
เหรอ ไหนดูสิดูดูแพ็กเกจเขาหน่อย โอ้ อยู่บ้านก็กินโมจิพีชได้
เขาบอกว่าจะมีไส้อยู่ด้านใน
สั่งเซเว่นมาส่ง ฮะมีไส้อยู่ในเหรอ
กินพี
เป็นโมจิเรากินโมจิของอะไรของไอติมใช่ไหม ไอติมที่ข้างในเป็นเป็นไส้ใช่ป่ะ อันนี้กิน
นี่ก็ไอติม
นี่ก็ไอติมเหรอ แล้วเป็นรสพีชไหมเปรี้ยวๆเหรอ
เปรี้ยวๆ
อ๋ออร่อยไหมล่ะ
มันมีอะไรก็ไม่รู้สีเหลืองๆที่
เป็นเนื้อมั้งเนื้อพีชใช่ไหมลองชิมสิ
เนื้อพี
เหรอ เยี่ยมเลยไหม สบายอยู่บ้านก็สั่งเซเว่นมาส่งได้ โมอ๋อมันคือโมจิครีมพีชนะ อ๋ออิซิโก เป็นรสใหม่เห็นป้าเห็นป้าสั่งไปว่าเป็นตอนนี้เป็นเหมือนซาลาเปา พอบอกใส่ใส่ถุงเก็บความเย็นมา เลยคิดเป็นไอติมแน่นอนเลย อร่อยไหมคะ โอเคจบ ที่อะไรเนี่ย
บอลโลบอล
อะไรนะ
บอลโลบอล
มันเป็นอะไรเนี่ยเหมือนเหมือนทอฟฟี่นะเหมือนเขาเรียกสมัยป้าเรียกว่าทอฟฟี่คือขนมที่มีเป็นเม็ดๆข้างใน
มี เป็นช็อกโกแลต
อ๋อข้างในมีช็อกโกแลตเหรอ แล้วเคยกินยังเนี่ย
เคยแล้วเคยกินแล้ว
อ๋ออ้าวแกะให้ป้าซิเป็นไง ไหนอะ เป็นไงโอ้ข้างในเป็นช็อกโกแลตเหมือน คือเหมือนเหมือนดินก้อน <laughs> ป้าเหมือนดิน
แต่ด้านในมันจะเป็นถั่วด้านในมัน
ข้างในเป็นถั่วเหรอ
หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
กรอบๆเหรอเป็นไง อืม โอ้มันแข็งไหมหรือนุ่มไหนดูข้างในสิ อ๋อไหนดูข้างในหน่อย โอ้น่ากินอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลยไหม เมื่อย หยดกรอบ
เปรี้ยว
มันเคี่ยวหรืออะไร มันกรอบ
เมื่อกี้มันออกมาเปรี้ยว
เหรอ โอ้โหเสียง
มันเกิด
กินบ่อยๆดีไหม
ไม่ดี
เพราะอะไร
หมด
ถูกต้อง
<laughs>
<laughs>
เจ็ด Channel กดไลค์เยอะๆนะคะ เย้ ติ๊งติ๊งติ๊ง